ใครอยากได้คลิปวิดีโอแบบนี้ยกมือค่ะ เชื่อไหมคะว่าคลิปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยพี่มะลิใช้ตัวฟรีทั้งหมดเลยนะคะ แค่เพื่อนๆรู้เทคนิคนี้ และที่สำคัญเป็นเครื่องมือที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยคุ้นเคย ตามไปดูกันเลยจ้า วิธีการนะคะให้คุณเข้ามาที่แอป CapCut นะคะ กดจิ้มเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะเพื่อนๆก็มากดตรงโปรเจกต์ใหม่นะคะ เหมือนเราสร้างงานโปรเจกต์เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพที่เราต้องการเนาะเดี๋ยวครั้งนี้พี่มะลิทำให้ดูเป็น 3 รูปนะคะ ก็กดจิ้มไปเลยเลือกได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่เราสะดวกนะ จากนั้นก็กดเพิ่มรูปภาพนะคะสำหรับ CapCut ตัวนี้นะคะ ตัวเป็น 3 มิติเนี่ยมันจะใช้ได้ ปัจจุบันก็คือใช้ได้ในมือถือตระกูล iPhone ตระกูล Android เนี่ยได้ทั้งหมดนะ เป็นในมือถือนะคะ แต่ว่า CapCut PC เนี่ยฟังก์ชันนี้จะยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองไปเล่นใน PC มีเมื่อไหร่ก็คือโชคดีทำได้เลยนะคะเปิดให้ดูนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยมันก็คือเป็นภาพเป็นแบนธรรมดาใช่ไหมคะเป็นภาพปกติแบบนี้เลยนะ วิธีการนะคะง่ายมากๆเลยถ้าเพื่อนๆอยากได้ไหนให้เพื่อนๆกดจิ้มไปนะคะ เราอยากได้ความยาวเพิ่มไหมก็ไปดึงความยาวเองนะคะ เดี๋ยวพี่มะลิทำให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เลือกได้นะ จะให้มันเป็นรูปภาพเท่าเดิมหรือจะยาวขึ้นก็ได้ไม่มีปัญหานะคะอีกครั้งหนึ่งนะ กดจิ้มไปจนมันขึ้นกรอบสีขาวแบบนี้เพื่อนๆหลายคนแบบกรอบคืออะไรก็เนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดู again นะคะเนี่ยตอนนี้มันไม่มีกรอบนะ ใช้นิ้วเราจิ้มเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นกรอบสีขาวแบบนี้นะคะ ใครอยากดูการตัดต่อแบบ CapCut พี่มะลิมีแยกไว้ใน playlist แล้ว หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆมาตรงสไตล์ซึ่งตัวที่พี่มะลิจะใช้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนมาตรงการเคลื่อนไหวนะ ตรงการเคลื่อนไหวเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ 2 แบบนะคะ จะเลือกเป็น Zoom 3D Pro นะคะ หรือว่า Zoom 3D Pro ก็ได้นะคะ กับอีกอันนึงก็คือ Zoom 3D อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย มันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็แค่เลือกใหม่แค่นั้นเองรูปแรกเดี๋ยวพี่มะลิจะเลือกเป็น Zoom 3D Pro นะคะ ก็รอให้ CapCut เขาสร้างแป๊บหนึ่งนะคะ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะ เห็นไหมมีความแตกต่างกันจากเมื่อกี้ไหมคะเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่มะลิจะลองเลือกเป็น Zoom 3D ก็เหมือนเดิมนะคะ กดจิ้มเข้าไปปุ๊บ นะคะ เราก็แค่มีหน้าที่เลือกรูปที่เราต้องการมากดสไตล์เคลื่อนไหวนะคะ แค่นั้นเองเนาะเราอยากทำกี่รูปล่ะลองดูสิเนี่ยเห็นไหมคะ พอถึงตอนนี้เราสามารถบรรยายใส่คำพูดใส่อะไรไปอันเนี้ยรูปสุดท้ายเนี่ยเป็นรูปที่พี่มะลิยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันดูแบนๆนะ เราก็ทำวิธีเดิมเลยสามารถขยายได้นะคะ รูปภาพเราเนี่ยจะขยายเวลาได้เลย กดจิ้มที่รูปถ้าใครตามไม่ทันนะคะ กดจิ้มที่รูปแล้วมาตรงสไตล์ นะคะ สไตล์เสร็จปุ๊บเลื่อนมาตรงภาพเคลื่อนไหว เพื่อนๆจะเลือกเป็นซูม 3 มิติ Pro หรือว่า ซูม 3 มิติก็ได้นะคะ 3D เนี่ยซึ่งจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ติดคำว่า Pro นั่นหมายความว่าคนที่ใช้งานฟรีเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ กดจิ้มเข้าไปรอ CapCut สร้างเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก นะคะ แค่นั้นเอง ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากทำให้มันน่าสนใจใช่ไหมระหว่างฉากเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถกดจิ้มระหว่างฉากตรงนี้ได้นะคะเขาเรียกว่า transition เนอะหรือว่าการเปลี่ยนฉากเนี่ยถ้าคนไหนใช้งานฟรีก็อย่าไปเลือกตัวที่มันคำว่า Pro นะคะ เพื่อนๆสามารถ ใช้ได้หมดเลยเนี่ยพี่มะลิก็ใช้นี้แล้วกันเนาะแบบเลื่อนเข้ามาแบบนี้นะคะ ระหว่างฉากเนี่ยถ้าสมมุติว่าบางทีอ่ะคลิปมันสั้นเกินนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องขยายความยาวของคลิป นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกด transition แล้วมันไม่ได้เนอะก็ให้ขยายคลิปให้มันยาวขึ้นนะคะเนี่ยเพื่อนๆก็กดแล้วมาเลือกสไตล์นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก ซึ่งไอ้ตรง transition เนี่ยเรายังเลือกระยะเวลาได้นะว่าให้มันเปลี่ยนฉากเร็วหรือเปลี่ยนฉากช้านะคะนะโอเคนะคะ เดี๋ยวลองดูหน้าที่ของเพื่อนๆนะคะ ก็ไปใส่เสียงเพลง ใส่คำบรรยายหรือเราจะพูดบรรยายไปตกแต่งคลิปให้เรียบร้อยเหมือน CapCut ขั้นตอนอื่นปกติเลยนะ โอ้เห็นไหมคะ จากตะเกียงธรรมดาเนี่ยก็ดูดีขึ้นนะ เห็นดาวนะคะ มีความระยิบระยับเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเคแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆกดส่งออกตรงนี้ได้เลยปกตินะคะ แล้วระหว่างที่ส่งออกหน้าจอเนี่ย อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปใช้แอปอื่นนะคะ แค่นี้ค่ะกดเสร็จสิ้นเรียบร้อย